สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์คนเก่าเลยจ้า ยายพันธุ์นั่งเล่าคนเก่าคนเดิม มื้อนี้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตเนาะจ้า เพจใหม่เพิ่นเนาะจ้า ของบอสแพรว S&P เพจใหม่เพิ่น มาแล้วใบปฏิทิน SP ด้อมเปิดแล้ว ไหนเห็นที่อยู่ในด้อมแล้วบ้างคะ ว่าซั่น เพิ่นถาม <coughs> มีใบปฏิทินมา โอ้ย เพิ่นหวานหวานพี่น้อง หวานคัก ไปฟังแม่เอฟซีเพิ่นนั่นเนาะจ้ะเนาะ รออนุมัติค่ะ แม่แพรว <coughs> ส่งรูปหัวใจ เดี๋ยวโอนนะคะ มีแต่คนส่งรูปหัวใจ โอ้ย สะแม่นหวานคักเนาะพี่น้อง รอในด้อมแล้วค่ะ ไปรอในด้อมเรียบร้อยค่ะ รูปหัวใจพี่น้อง อยู่ในด้อมเรียบร้อยค่ะ เข้าไปเบิดแล้วนะพี่น้อง มือมีแต่รูปหัวใจเป็นกำลังใจพุ้นนะ ป๊าดพี่น้อง คือหวานคักแท้ รอในด้อมแล้วจ้า พุ้นนะ มีแต่รูปหัวใจพี่น้อง รออนุมัติจ้า รอในด้อมแล้วค่ะ อนุมัติเมื่อสักครู่นี้แหละ นี้ว่าซั่น เพิ่นว่า แม่เอฟซีผู้นี้ อยู่ในด้อมแล้วจ้า รอรับปฏิทินนะคะ ส่งรูปหัวใจพี่น้อง มีแต่รูปหัวใจ เพิ่นมีแต่เลิฟ หวานคัก พระเอกนางเอกเนาะพี่น้อง อยู่ในใบอันปฏิทินแหม มีแต่งามๆ รูปงามๆ เลยพี่น้อง ดีใจจังเลย จะมีปฏิทิน S&P ว้าว อยู่แล้ว อยู่แล้วค่ะ เข้าเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สมัครเพจใหม่ค่ะ รออนุมัติ นะว่า รอในด้อมแล้วค่ะ น่ารัก ส่งเลิฟ ดีใจจัง อยู่ในด้อมแล้วจ้า แม่อยู่แล้วค่ะ ส่งรูปหัวใจเลิฟมาให้พี่น้อง อยากได้ค่ะ อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ส่งรูปหัวใจ อยากได้จัง น่ารักมากค่ะ นี่ผู้นี้ก็ส่งรูปหัวใจ มีแต่รูปหัวใจ อยากได้แล้ว อยากได้ค่ะ มีแต่ผู้อยากได้ มีแต่ส่งรูปหัวใจเนาะ ใบปฏิทินเพิ่นงามงามเด้อพี่น้อง มีแต่รูปงามๆ ผู้ใดเข้า รออนุมัติอยู่ แอดมินอนุมัติหน่อย อยากได้ปฏิทิน โอนทางไหนคะ พุ้นนะ มีแต่คนอยากได้พี่น้อง วันนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย